ฮะ
ทราบข่าวมากกี้หรือยังคะพี่
ให้กำลังใจยังไงบ้าง
ครับผม ก็ กับมากกี้ก็คุยกันก็แค่บอกว่าสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาเริ่มดีขึ้นบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาก็หนีไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้ว
เขายังนอยอยู่ไหมคะหรือว่าดีขึ้น
ก็คงดีขึ้นนะครับคือผมว่าเวลาใครเจอเรื่องอย่างนี้มาคงจะมีผ่านช่วงที่มันค่อนข้างไม่ดีมาเป็นกันอยู่แล้วทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่า ด้วยความที่มากกี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งอะเนาะแล้วก็ มันก็ผ่านมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มดีขึ้น
แต่หลายคนพุ่งเป้ามาที่แบบพุ่งเป้ามาที่เราว่าเอ๊ะเราเป็นเหมือนแบบหนึ่งในสาเหตุ
ปรึกษาเราให้เรา เป็นเพราะเราอะไร
อ่าฮะ
เปล่า
ก็ เรื่องนี้ก็เฉยๆนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าคือ ตั้งแต่ที่พอรู้ว่าเดี๋ยวคือมากกี้มีข่าวอันเนี้ยก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวต้องโดนโยงเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าคือด้วยความที่ภาพผมกับมากกี้สนิทกันมากแล้วเป็นคู่จิ้นกันด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นธรรมดาผมว่าเป็นสีสันของข่าวมากกว่าไม่ได้ซีเรียสครับ
แต่เราไม่ได้เกี่ยว
ไม่เกี่ยวข้องครับ
เขามีปรึกษาไหมคะก่อนที่จะออกมายอมรับว่าห่างกับ
ก่อนหน้านี้เขามีปัญหามาปรึกษาเราบ้างไหมคะบอย
คือผมพอรับรู้บ้างนะครับเพราะว่าก็คือด้วยความที่เราก็สนิทกันนะเนาะแต่ว่าคือช่วงที่ผ่านมาเราต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยได้เจอกันนะครับก็แล้วก็เข้าด้วยความที่มากกี้เขาก็มีเพื่อนสนิทที่เป็นกลุ่มผู้หญิงอ่ะเขาก็เรื่องพวกนี้เขาจะคุยกันในกลุ่มผู้หญิงมากกว่านะครับเขาก็ไม่ค่อยมาปรึกษาผมเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ว่า เราก็พอรับรู้ปัญหาบ้าง
กับพี่ต้องเองเราก็สนิทมากกี้เองเราก็สนิทเรามีเป็นกาวใจหรือว่าอะไรให้เขาดีกันบ้างไหมเอ่ย หรือว่าไม่ได้มีโอกาส
ยัง ใช่หมายถึงว่าแบบผมก็ไม่ได้มีโอกาสจะเป็นกาวใจให้มากกว่าคือแบบด้วยความที่ทั้งคู่ก็ไม่ได้มีใครมาปรึกษาผมเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเราก็เหมือนคอยดูอย่างแบบเป็นห่วงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆในอินเทอร์เน็ตมีกระแสบอกว่าที่โจมตีเราแล้วก็มากกี้ค่อนข้างแรงพี่บอยเคยได้อ่าน
ก็ที่เห็นก็เขาก็ ไม่ยังไม่เห็นแรงๆมากเท่าไหร่นะครับก็แค่บอกว่าเหมือนโดนโยงเข้ามาว่าผมจะเป็นมือที่สามหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ตรงนี้ก็ยืนยันเลยว่าไม่ใช่แน่นอนผมกับมากกี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันที่สนิทกันเหมือนเดิม
นอกจากนั้นก็ยังโยงไปหาหมากอีกว่าเรากับมากกี้ก็เป็นเหมือนคู่นั้นอะไร
ไม่คือไม่อยากให้โยงไปถึงไหนอะไรยังไงแต่ว่าคืออยากให้ทุกคนรู้ว่าผมกับมากกี้เนี่ยยังเป็นพี่น้องที่รักกันสนิทกันเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็โดยส่วนตัวผมไม่ซีเรียสเลยครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบสบายๆครับผมกับพี่ต้องก็ยังแบบว่าคุยกันเหมือนเดิม
ต้องก็ยังคุยอยู่
ถูกโยงแบบนี้น้องไข่หวานว่าไงบ้างคะ
ไม่มีอะไรครับก็คือ เขาก็ไม่ได้ถามเรื่องนี้เลยเนาะเพราะว่าคือผมก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่ากับมากกี้ไม่ได้มีอะไร
ความสัมพันธ์ของเราล่ะคะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ยังปกตินะครับยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมยังศึกษากันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อไรจะอัพลงรูปคู่ลง
สนิทกันมากขึ้นไหม
ไม่ค่อยได้เจอกันเลยครับช่วงนี้แบบว่าผมก็ทำงานยุ่งมากแล้วก็ละครเปิด2เรื่องแล้วตอนนี้
ไม่ค่อยได้เจอนี่คือห่างหรือว่าไง
คือผมช่วงนี้ทำงานค่อนข้างเยอะครับ
แต่ยังคุยกันเหมือนเดิม
ก็คุยกันเหมือนเดิม
ยังศึกษากันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ยังเหมือนเดิมครับแต่ว่า
คนมองว่าถ้าแบบมากกี้ก็โสดแล้วเราเองก็ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันจริงจังโอกาสในอนาคตอะค่ะบอยคนเพ่งไปถึงตรงนั้นเลย
โอ้ มันก็เป็นเรื่อง มันตอนนี้มัน เรียกว่าอะไรอะครับคืออย่างที่ผมบอกไปนะผมค่อนข้างชัดเจนว่าผมกับมากกี้ยังเป็นพี่น้องที่สนิทกันแบบไม่ได้มีอะไรเกินกว่านั้นแล้วก็ตั้งแต่รู้จักกันมาผมก็ <laughs> คือเรียกว่าความรู้สึกของมากกี้ก็คือเป็นน้องมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังไม่ได้คิดแบบนั้น
คิดว่ายังไงในอนาคตก็คง
อะไรนะฮะ ผมว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตามระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เป็นธรรมดาแหละคงมีบ้างแต่ว่าก็ดีขึ้นแหละครับ
แต่ไข่หวานตอนนี้ก็ยังเป็นคนพิเศษของเราอยู่
ก็ยังศึกษากันอยู่เหมือนเดิมครับ
คนเดียวเนาะ
คนเดียวครับ
ติดอะไรถึงยังไม่ใช้คำว่าแฟนคะพี่บอย
ครับ ไม่ได้ติดอะไรแต่ว่าแค่ความสัมพันธ์มันยังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นนั้นนะครับมัน ก็ยัง เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมคือหมายถึงว่าความสัมพันธ์ของผมก็ยังเหมือนเดิมยังแบบว่าอยู่ในช่วงศึกษากันก็ค่อยๆอะครับคือว่าไม่ได้อยากแบบรีบร้อนมากด้วย